ก่อนที่จะออกเดินทางพี่น้อง ทำความสะอาดนะครับ อยู่แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ก่อนเฮาสิเดินทาง เนี่ยครับ ทำความสะอาด คุณซุปหนึ่งสุ่มอยู่ข้างหลัง <laughs> อยากหัวครับ เอา เอาสู้เอา สะอาดพี่น้องสะอาด ลูกเต้า คุณหมู่หนึ่งมารถพ่อสกปรกพะนะว่าพี่แวง พ่อพะนะ รถเจ้าคือสกปรก แต่เจ้าสิล้างบ่พะนะ กองขยะครับพี่น้อง เจ้านายก็รถเพิ่นก็มาเอา กดสวานั่นล่ะเอ้ย ท่อนไว้เด้อบักละ หนูจะไปไหน หนูมาทำความสะอาดช่วยเพื่อนนะ เออ
โลกา
เขาเอิ้นเขา บ่แม่นอันยา
ที่
แม่น เอาไว้ให้มันกินเด้
ละ ตัวนั้นเอาออกซะน่ะนะ นายอันนี่ บันไดเขียวๆ เอายกมาพี่ พี่ มาไว้พี่มา มันหกซื่อๆ น่ะ บันไดเขียวๆ เอาของเขาเจ้าลง เอาไว้พื้นแล้วก็ยกบันไดมาเด้อล่ะ โอเล่ บันไดเขียวๆ น่ะมันหกหน้าห้องเขาเจ้า ยกมาไว้พี่ลูก พี่เอามาไว้โครงเหล็กพี่เด้อลูกเด้อ เออ ยกออก เอาบันไดมาออกมาสา มันบ่แม่นแนววางของ เออ ยกบันไดมาไว้พี้เด้อล่ะเด้อ พี้เด้อ <coughs> ครับ ยกเหล็กออกมาซะล่ะ มันหกอยู่หั่น ย่านงูตอดเขาเจ้า พอบ่มีเงินพาเขาเจ้าไปโรงพยาบาลเด้ ซุมพระเอกอยู่หั่น <laughs> บ่แม่นห้องพระเอกโจอี้ติหั่นน่ะ กำลังเต็มหน้าห้อง เอามีฮอดบักจกติเฮือนเนาะ
แม่นจ้ะพ่อ เพิ่งเห็น มันวางอยู่นี่
<laughs> พอนึกว่ามันเหี่ยแต่โดนแล้ว พอซื้อมารอบใดรอบหนึ่ง โอ้ย ตัวใหม่เด้ มันมีอีกตัวใหม่ มันอยู่ทางในสวน คันเฒ่าพ่อลุงมันซื้อใหม่แล้วเราเฮ็ดด้ามใส่
มาแล้วสิทางยากก็หายากยากตัวพอ
แม่น ป๊าด หม่องนี่พี่เจนจะมาส่งคือแท้ เอา อันนี้เอาจงไว้หยังอะเนี่ย ปลอดภัยบ่ล่ะล่ะ มันคือลมแท้ลูก ลมหนาวเด้พี่น้อง คำม่วง รองเท้านี่เฮาสิเอาไว้เฮ็ดหยังลูก เฮาก็บ่เผาถิ่ม แม่น มันมีคนใส่ได้พี่เจนเนี่ย ของใครเอ่ยเนี่ย อ๋อ หนูต้องเก็บไปทิ้งขยะใช่ไหม โอเค มันเป็นมลพิษจริงๆ นั่นแหละ ถ้างั้นหนูเก็บใส่ถุงเอาไปทิ้งนู่นเลย อ๋อ พี่เจนพูดดีเนาะ ตรงนี้ด้วยนะ ถอนหญ้าตัวนี้ด้วยนะลูก นี่ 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 ทั้งพี่เลยอีหละ คนสวย สวยพี่ อันเหล็กตัวนี้เฮาน่าจะไปไว้นำกันพุ้น แม่น พุ้น เอาไปกองไว้มุมพุ้นลูกหลาไป ยกไปลูก ยกไปได้ปะ ซอยกัน ซอยกันยกซะก่อน อันรองเท้าไปถิ่มพุ้นเด้อ เอาไปถิ่มขยะเลยลูก ในรถขยะมาเก็บเอาไปถิ่ม แล้วแม่นตัวนี้มันสิได้แปลนเด้ คันเอาตัวนี้ไป เมื่อเอาสิได้แปลนเลย ครับ
มันนี่เฮ็ดเองนี่ ผมไปตากคือให้เบิ่ง
เออ
ทำเองซะบ้างเนาะ
สะอาดปานหยังบาดนี่ ยกมาพี้เด้อมิน ยกมาไว้โกดังเหล็กพี้ เอิ้นพี่มาดามอ่ะ เออ แปลนละมาดามไว้บาดนี่
อันนี้มันเหมือนเสียหรอ
นะ มันก็น่าอยู่เด้อล่ะบัดทีนี้ เห็นบ่ เชื่อพ่อบ่ เฮือนเฮาหม่องเฮาอยู่เนาะ เฮาต้องทำความสะอาด คันเฮาบ่มีแต่อยู่หม่นหัวอยู่ หม่นหัวนอนอยู่ มันก็บ่เป็นตาอยู่ ก็สิมีงู มีเงี้ยว มีสิ่งบ่ดีบ่นั่นเข้ามาอยู่นำเฮา เฮาอยู่แปนมันก็สะอาด คนเข้ามาเขาก็ชื่นชม อันใดบ่ดีเขาก็เผาถิ่ม <coughs> อันใดเก็บไปส่งขยะตั๊ว มันก็น่าอยู่ ถ้ามันสะอาดนั่น นี่ล่ะ มุมนี่ล่ะลูก มุมนี่ล่ะบ่โอเค อันพี่เจน ถ้ามันเป็นอันนี้ นี่ ตัวนี้เอาไปเผาก็ได้นี่ ไม้เนี่ย ไม้อัดตัวเนี้ย แม่น ยกไปซอยกัน สิ่งที่ไหนมันเผาแล้วมันไม่ขิว ไม่เป็นมลพิษก็เผาได้ ถ้ามันเป็นไม้อัด ถ้าบ่แม่นไม้อัดพลาสติก เฮาก็เก็บใส่ถุงพลาสติกเด้อล่ะเด้อ เอามุมนี้ให้สะอาดลูก เอามุมนี้ให้สะอาด ไป เก็บตัวนี้ให้พ่อด้วย เหล็กตัวนี้เอาไปติดฝาเด้อ เอาม้วนนั้นก็เอาไปติดฝา เก็บเข้าไปติดฝาเลย ปลาหลามา นี่ครับ มายกเหล็กอันนี้พ่อ เอาเข้าไปใส่ฝาผนังเด้อ ตัวนี้ แล้วก็เหล็กม้วนนั้นเอาไปเข้าฝาผนัง ครับ ยกได้บ่ กับหมู่ได้บ่ ยกช่วยกันลูก ครับ เอาไปติดฝาลูกเด้อ ใครจะมายกตัวนี้ พี่มาดาม มายกตัวนี้ไปไว้พุ้นเด้อล่ะ นี่ บันไดเนี่ย แต่มื้อเปิดวงพอได้เนี่ย ดึงอันผ้าตัวนี้ไปพับอีหล่ะ ดึงผ้าตัวนี้ไปพับ ไป ครับ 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 หลายๆ คนเร็วๆ ไปพับเอาไว้ใช้งาน เขาบอกไปนำตัวนี้ โพดโพแล้ว นั่นแล้ว นี่เอาหมดนี่ไปเก็บตะกอนลูก เก็บไว้ในฝา ไปเก็บคุณนะ